แม่บอก
โอ้สวยอ่ะ
แม่บอกแล้ว
ที่ไหนเนี่ย
แม่บอกแล้วไง
บุรีรัมย์เขายังไม่เปิดไฟ
บุรีรัมย์
แม่บอกแล้วใช่ไหมแม่บอก
ไม้แสงแสงอาทิตย์น่ะนะจะตกดินน่ะนะสวย
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร นะโมเตสัจกูช่วย
<laughs>
นะ
เอาไม่ได้ปิดเครื่องบินเหรอ
ลืมปิด
ก็เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่บุรีรัมย์แล้วเนี่ย อยู่บุรีรัมย์
ห่วยห่วย
อยู่วงเวียนช้างเนี่ย
กดกดออกทางนี้ข้างบน มันก็ยังถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ไม่รู้นะ
ก็ถ่ายก็ถ่ายเลยเนาะ โอ้
แกพามาเที่ยว
วงเวียน
รัชกาลที่หนึ่งไม่ใช่วงเวียนช้าง
ก็ก็มีช้างด้วยนี่
แน่
ก็มีช้าง
เออไอ้ดื้อ ชอบเถียงกันกับไอ้ดื้อตลอดเลย
ก็นี่ไงช้างก็วงเวียนช้างไง
เออ
โอ้ นู่น
ไม่เขา
ทางนู้นน่ะสวยเลย ช้างช้าง
เขามีรถแห่ด้วย ก็เลยมาดูงาน ไอ้ที่เขาวิ่งเหรอแม่ วิ่งมาราธอนอ่ะ
เขาไม่ได้วิ่ง เขาวิ่งพรุ่งนี้
ใช่ ดี
อ่ะต้องเอากล้วยมาด้วยเนาะเพราะช้างยืนอยู่ช้างกินกล้วย
เย่
ช้างกินต้นกล้วย
อู้
ฮะ
อันนี้ นี่รถแห่ของอะไรเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
ชุมทอง
กุหลาบสีเหลือง
จอดอยู่ข้างในเลยครับ
เขา เขาอยู่ประจำจุดเขาแล้วเนี่ย
เสียเสียความรู้สึกหมดเลย เสียใจอ่ะ เสียใจมากเมื่อคืนเข้ามาเข้ามานั่งร้องไห้เลย
ประจำจุด วันนี้ก็เราจะพามาดูงาน
ผิด
มาราธอนนะครับวันนี้บรรยากาศก็สวยงามมากพรุ่งนี้ก็จะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็จะปิดถนนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของตั้งแต่จากวงเวียนช้างนะครับหรือว่า
พี่รีบมาหาหน่อยวะ เออไม่รู้เลย
รอหนึ่งนะครับก็จะมุ่งหน้าไปทาง แยกพัทระนะครับแยกพัทระ
พัทระบ่อพิษ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
มาเล่นอยู่ จะมาเล่นรักเค้ก
บอ บอฮิต
บ่อพิษ
อ๋อบอพิษ นึกว่าแต่บอฮิต นี่เราก็ ขับมาดูบรรยากาศนะครับยาม แรงเบาได้เบา
ก่อน
วันนี้พาเด็กดื้อมาด้วยครับเด็กดื้ออยู่ข้างหลัง ดื้อจริงๆในคนนี้ดื้อ
ตรงไหนก่อนยังไม่ดื้อเลย
นี่ตั้งไหนเคลื่อนไม่ดื้อ
กินข้าวยัง
ไก่นาจอมซน
กินข้าวยัง
นี่ครับซนนะครับ ไก่นาจอมสน
จะหลับแล้ว
มีช่องไหมเนี่ย
มีมีช่องครับ
ช่องอะไรครับ
เกสริน Channel ครับ ภาษาอังกฤษ
เกต เกตสริน
Channel
Channel ไอคนก็โง่อยู่ด้วยแล้วก็ไปพิมพ์ภาษาอังกฤษอีก
พี่เกดใส่ภาษาไทยอ่ะหนู
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
มีไม่
เป็นลูกฝรั่งเนาะ
ฮัลโหล ปรังชินวง
ที่ไปเจอกัน
ไม่รู้ว่ารถแห่เราไปจอดตรงจุดเรียบร้อยหรือยังเออ
รถแห่อะไร
ยัง
รถแห่น้องเนตมิวสิก
สิบสี่
บรรยากาศสวยงามมาก
มีแดนเซอร์ไหม
กอไก่ยอยักษ์
มาแล้ว
เออไม่ใช่กอไก่ยอยักษ์ท่ะ
มันเพิ่งสั่งพี่ไปเอง
แก้ว
กรุ
เมื่อกันสั่งเก่งมากเดี๋ยวพี่จะตามกันแล้ว
อือ ตรงนี้ของอะไรนี่อืออลังการแท้นี่
เก่าอาจจะมาได้
มีเวทีด้วย
ก็เลย จะชุดเก่าจะไม่ขายเพราะว่าจะเอาชุดเก่ามาไว้บ้านหมดเลยเวลาจะรับงาน
ไม่เห็นมีรถแห่วิทยาลัย
ใส่ชุดเก่า
อือ
โอ้รถสวย
อูโชคหรือเปล่า
ใส่กางเกง
สวยรถสวย เมื่อไหร่จะมีกับเขาอ่ะ
เมื่อไหร่จะมีรถกับเขาอ่ะ บรรยากาศสวยงามมาก เฮ้ยเฮ้ย นี่ไอ้นี่จุดอะไรเนี่ยตรงนี้
มีกระต่ายด้วย
เออ เลิกกันแล้วเขาบอกว่าเลิกกัน
มีควายด้วยน่ะ
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของอาจารย์เชษฐ์หรือเปล่า
วัฒนธรรมไทยลาว
สวยงาม นี่อาจารย์เชษฐ์นี่แหละ
บุรีรัมย์มาราธอน
จุดของอาจารย์เชษฐ์อยู่ตรงนี้
สวยสวย
ก็กรุงเทพเที่ยวได้วิ่งเที่ยวไม่ได้
แล้วเราก็ ดันไปต่อครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าสนามนะครับ บรรยากาศหน้าสนามก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้สวย
โอ้โห เอาไฟแดงตรงนี้ก็ให้ตรงไปดิ
ไม่แดงจะทำไม มั่วจังเลย
เราก็แอบซ้ายก่อน
พี่เบา
เรามาแอบดูรถแห่สุรชัยครับ
กินแล้วก็อิ่ม อิ่มอิ่ม
นี่ก็เนี่ย
บุรีรัมย์มาราธอนสองพันยี่สิบสาม สวยอ่ะ แสงไฟไฟ นี่อะไร
อือ
บุรีรัมย์มาราธอนอันนี้โรงเรียน ภัทรบพิตร
แบบ เอาเครื่องเสียงแบบจัดเต็มอ่ะ เตือนเฮบอ่ะ ถนนนี้ก็จะปิดเลยนะแยกนี้ก็จะปิด ไปตรงไม่ได้ คือวิ่งได้ทางเดียวก็คือ ไม่ได้ดิ มีแต่ยูเทิร์นกลับคืน เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กดื้อไปลองทดสอบเสียงดู
เบกเบกแบกแบกแบก แบกแบกแบก
สวย อู้
รูปอะไรอ่ะ
ไก่นา
ดูออกไหมไก่เอออันนี้ไก่
นี่ไก่นาอันนี้ไก่
อันนั้นนกคูกหรือปลาปลา
ไม่ใช่
อันนี้อะไร
เด็กไง
เออรูปเด็กแต่รูปเด็กอะมองไม่ออกเลยนะ
แล้วก็นกแก้วแล้วก็ม้านี่เด็ก
อะไรมา
นู่นปลา
นู่นไงม้านู่น
นู่น
ยูนิคอร์นจ้า
ไม่ใช่ม้า
ยูนิคอร์นมีเขา
มือ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูรถแห่
ไฟได้สวย
ดูรถแห่เมฆครับ
อ๋อ รถรถหรอโอ้ยแวบไปแวบมาเลย นี่คันนี้อะไรโอ้ชนชน
โอ้ยังสวยเลย ไฟแหม สุดยอดเลย สวยอ่ะ
ขอบคุณที่ชม
จัดงานเหมือนงานแต่งเลย
เอาทำไมไม่ตอบเมื่อกี้
อะไรนะ
บอกขอบคุณที่ชม
เล่ แกกลัว
เอา ก็กลัวแต่ยืงหน่อย
เนี่ยคือจะยิงไห
ทำไมหมอกับกลัวหนูยืงเด้อ
สวยดีว่ะ โคตรสวยเลยนะ ไฟนี่เขาจะแบ่งเป็นโซนกันไง อันนี้จะโซนตรงนี้อันนี้จะโซนตรงนี้เฮ้ย โอ้บอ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 ตรงนี้เราบอเบิงี
ขับดๆ
ตรงนี้เราไม่ดูดอก
ใครอ่ะ
แล้วก็ปีก่อนเราอยู่ตรงนี้เลยนี่ เนี่ย แล้วปีนี้ย้ายไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นรถอ่ะ นี่ไง อันนี้รถใครเอ่ย
นี่แหละเฟมิวสิก
อีสานแฟร์ อีสานแฟร์แล้วก็ แต่ก่อนเราอยู่ตรงนี้แหละแต่ก่อน ตอนปีก่อน
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ อันนี้อะไร
แต่ก่อนอยู่รถบุญหลาย ปีที่แล้วนี่ก็ย้ายมาอยู่น้องเนสแล้ว อยู่คันเดิมครับอยู่คันเดิม โอ้ อันนี้การไฟฟ้าบอยการไฟฟ้า
อ๋อ
โอ้ ไฟอลังการ ใจบอกว่างานช้างมันก็ไม่ใช่ ไฟอลังการงานมาราธอนเออแก้ว จอยอ
เกินไป ข้างในนั้นมีอะไร ขายของบอก
นี่ไม่ใช่รถเราอยู่ตรงนู้นหรอ
เขาจัดไฟได้สวยมากเลยแบบ
ฮะ
ไม่รู้ นี่ดิซ้ายมืออะไรนี่ ตรงนี้หรือเปล่า
อื้อมึง
เออใช่ นี่ไง นี่อยู่ตรงนี้ นี่จอดข้างหน้าเขานี่แหละ
นี่ครับของเรามาอยู่จุดสุดท้ายเลย ของเราจะมาอยู่จุดสุดท้าย อู้นักร้องมาถึงไวแท้ล่ะ ป้านักร้องคืองามใช่ปะ ไอ้นี่นักร้องชื่ออะไรฮะ มาใหม่เหรอเฮ้ย เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อนมาดิ <laughs> อ่า อ่าสวัสดีจ้า ฮะ ครับนี่รถเราอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอ
ออกง่ายดีแหละนี่ถ้าจอดมานะ
ออกง่ายครับ เดี๋ยวรอชมกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ถ้าอยู่ข้างในกว่าจะออกได้